แจวเป็นแจวกินกับบักอันบักพริกกับปลาแดดเดียวทอดปลานิ้นแดดเดียวนี่โอ้ยสวัสดีครับพี่น้องค่ะ ขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่รายการสัวสติง and say hi to all my friends from around the world. Today I'm I'm uh, not a bit sick, big sick. อืมซุปบักแปบค่ะ uh, I don't know what call in English. In Thai we call บักแปบ and we make like a uh ปกปกปกเออซอสอืมตำแจวเป็นแจวกินกับบักอันบักพริกกับปลาแดดเดียวทอดปลานิ้นแดดเดียวอืมขออนุญาตจ้องพริกก่อนทอดอืมอืมอืมยังพี่น้องมาเห็น ว่าบักแปบเป็นซะใดเป็นแบบนี้บักแปบอ่ะอืมอ่ะเอาไว้ใกล้ๆตาพี่น้องก่อนยังพี่น้องมาเห็นอืมไล่วัดจะบากก็ฮะไล่วัดมาจากกำแพงเพชรเลิศอลังการแห้งอืมอืม Fresh chili like this we call nepo nepo and this one นี่อืมบักแปบอืมถ้ามักบักพริกมึงสวงดีบ่อืม วินวิน he play around here มาลาทำเข่าที่เฮียใส่ ไอ้วงเท่านี้แม่เด้อ <coughs> ใจเย็นลูกใจเย็น
เออไปโรงเรียนก็
หืม อะไรนะลูก
ก็ อยู่บ้านน่าเบื่อใจ
อยู่บ้านน่าเบื่อไปโรงเรียนก็ไปเลยไปกับคุณตาพันลงอ่ะ คุณตาพันลงงานยุ่งไหม
อยู่
อืม
บ้านเล่นเกมนี้
อืม อยู่บ้านก็มีแต่เล่นเกมเนี่ย เอาเงินดีกว่า
สนุก
อืมสนุกเดี๋ยว ว่างๆแม่จะไปทำเรื่องย้ายให้ พ่อใหญ่จงค่ะเพิ่นไปสมัครภารโรงได้ โรงเรียนไกลบ้านอยู่ นี่มีผู้อยู่นำมีผู้นี่เราก็เลยสิให้ไปนำ มักลาเสียงมืบๆติดวัดจากแม่แน่นอน กินยาลัดเลยเลยจะแพง เปียแม่จะมาหอดบอกว่าแม่เป็นไข้เป็นไข้
แม่
อืม
ครับ
ขั้นแม่ไข่ลูกก็ต้องไข่ขั้นลูกไข่แม่ก็ต้องไข่ลวด
แม่
เอ้า
ผมอยู่บ้านก็ เดียว
ทำไมจะอยู่ทำไม
เล่นเกม
ก็ว่าไป บางหันก็จังทงรู้สึก ดีว่า อยู่บ้านก็มีแต่เล่นเกมไปโรงเรียนดีกว่าคือวางหันกูมาเงินแท้
เนื้อ
มาลาก็เปลี่ยนอารมณ์ไว้แท้
เนื้
อืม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 
อ
อย่าแอลอย่าแอลลูก แอลลูกไข่ไข่แท้ๆล่ะ คน คน
เนื้อ
We talking about take him to school.
ได้บ้าง
แม่ขอคิดดูก่อน อืม อืม Tastes like when you have a green chili, make a sauce and you put um fish inside เห็นไหม ประมาณแจ่วปลาแจ่วบักพริกเขียวไปนั่นเลยความรู้สึกอะมันเลิศ อาหารแบบบ้านๆอืม ลูกโดด จัมชิลเดน <laughs> ลูกโดด จัมชิลเดน อืม โอเค ครับ Thank you Welcome to watching me นะ Go back to work สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย.